สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันจันทร์นะครับ เราก็จะเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ยังอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ เกี่ยวกับมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับภูมิศาสตร์นะครับ ภูมิประเทศและภูมิอากาศนะครับ เรามาดูตัวชี้วัดครับ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะทางกายภาพการ นะดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนะครับ จุดประสงค์จะเห็นได้ว่านะครับ นักเรียนต้องตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในชุมชนได้นะครับ นักเรียนสามารถอธิบายการเพิ่มและการสูญเสียสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ชุมชนเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แล้วก็นักเรียนก็สามารถบอกความสัมพันธ์ระหว่าง ลักษณะทางกายภาพนะครับ ที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนะครับ จะเห็นว่าภูมิประเทศภูมิอากาศนะครับ ก็จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์หรือของพวกเราทุกๆคนนะครับ ในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย ก็จะมีลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศที่แตกต่างกันไปนะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจคำว่าภูมิประเทศและภูมิอากาศนะครับ จะเห็นได้ว่าภูมิประเทศของประเทศไทยนั้น ส่วนใหญ่นะครับจะเป็น ลักษณะเป็นภูเขาสูง แล้วก็ยังมีในภาคเหนือภาคตะวันตกนะครับ แล้วก็ภาคกลางตอนบนนะครับ แล้วก็เขตติดต่อระหว่างอีสานกับกลางนะครับ ก็จะมีลักษณะภูมิประเทศแบบ ภูเขาสูงครับ มีทิวเขา มีที่ราบระหว่างภูเขานะครับ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีภูมิอากาศนะครับ 3 ฤดูกาลด้วยกันก็คือหน้าร้อนนะครับ ฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ ฤดูหนาวนั่นเองนะครับ มาดูครับภูมิประเทศของประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่ลักษณะแผ่นดินที่อาจมีลักษณะสูงๆต่ำๆนะครับ เป็นภูเขาที่ราบสูง แม่น้ำหนองบึง ซึ่ง ลักษณะภูมิประเทศแต่ละแบบก็มีความแตกต่าง และมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ทั้งนั้นนะครับ ความเป็นอยู่ของประชากรที่อาศัยอยู่ในภูมิประเทศนั้นก็ก่อให้เกิดอาชีพที่สำคัญที่แตกต่างกันไปนะครับ จะเห็นว่าถ้าเป็นภูเขาสูงหรืออยู่ในป่าใกล้กับป่าไม้ส่วนใหญ่คนเราก็จะมีอาชีพนะครับในการ นะหาของป่าเป็นต้นอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูครับภูเขาสูง ภูเขาสูงจะเห็นได้ว่านะครับ จะมีลักษณะที่สูงและมีความลาดชันมากนะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ใน ภาคภูมิภาคของเหนือและก็ตะวันตกนะครับ ส่วนใหญ่นะ เป็นเขตอนุรักษ์ป่าไม้ครับ สัตว์ป่าเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารนะ จะเห็นว่านะฮะต้นน้ำของแม่น้ำสายสำคัญของประเทศไทยนะครับ หรือไม่ว่าเป็นแม่น้ำของภาคเหนือปิงวังยมน่านนะครับ จุดกำเนิดของ ต้นแม่น้ำมาจากภูเขามีทิวเขานะครับ เป็นป่าไม้ทางนั้นนะครับ ลักษณะการประกอบอาชีพนะ ส่วนใหญ่ก็จะปลูก พืชเมืองหนาวนะครับพวกองุ่นพวกส้มนะเป็นต้นนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีพวกใบชานะครับหรือการทำนาขั้นบันไดนะปลูกพืช ขั้นบันไดนะเป็นต้นนะครับลักษณะภูมิ ที่ดอนครับมาดูที่ดอนครับบริเวณที่มีความสูงและความลาดชันไม่มากนะครับก็คือรองจากภูเขาหรือเนินเขานะครับที่ลาดเชิงเขานั่นเองนะครับส่วนฤดูฝนน้ำท่วมไม่ถึงครับปลูกพืชอายุสั้นนะครับที่ต้องการน้ำน้อยเช่นมันสำปะหลังอ้อยข้าวโพดนะแล้วก็เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์นะครับส่วนใหญ่จะเป็น ที่ตั้งที่อยู่อาศัยของมนุษย์หรือคนเราก็จะตั้งถิ่นฐานนะครับส่วนใหญ่นะ ก็เหมาะแก่การปลูกทำอาชีพทำไร่นะเป็นต้นนะครับ ต่อไปครับที่ราบเป็นพื้นที่ความ ต่างระดับ ต่ำนะครับมีพื้นที่ราบเรียบนะ น้ำหลากเนี่ยอาจน้ำท่วมได้นะครับส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนานะครับทำการเกษตรและตั้งถิ่นฐานหนาแน่นนะครับส่วนใหญ่นะก็จะเป็นการตั้งถิ่นฐานที่อย่างหนาแน่นนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ทำการเกษตรครับทำนานะเป็นพื้นฐานของชีวิตของคนไทยอยู่แล้วนะครับ ดูที่ลุ่มครับที่ลุ่มนี้ก็เป็นที่นะต่ำกว่าที่ราบนะครับเป็นที่ลุ่มแม่น้ำ นะเป็นลักษณะของน้ำขังตลอดเวลานะครับตลอดทั้งปีส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับบ่อกุ้งบ่อปลานะถ้าเป็น ติดกับทะเลนิดนึงนะครับก็จะเป็นการทำนาเกลือนะครับเป็นต้นนะครับนี่ลักษณะของที่ลุ่ม ต่อไปก็คือบริเวณปากแม่น้ำครับจะเห็นว่าปากแม่น้ำนั้นก็คือแม่น้ำทุกสาย ในประเทศไทยครับจุดจบของแม่น้ำก็คือปากแม่น้ำก็คือไหลลงสู่ทะเลนั่นเองนะครับก็เลยทำให้น้ำจืดกับน้ำเค็มนั้นผสมกันครับที่เขาเรียกว่าน้ำก่อย นะการประกอบอาชีพก็ส่วนใหญ่ก็ทำการประมงน้ำก่อยครับแล้วก็มีการ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก่อยนะ แล้วก็เป็นท่าเรือที่สำคัญนะทำการประมงนะอันนี้ก็คือลักษณะของบริเวณปากแม่น้ำก็จะเป็นการประกอบอาชีพคือเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า นะสัตว์น้ำขอโทษนะครับสัตว์น้ำนะที่ อยู่กับน้ำก่อยได้นั่นเองนะครับ ต่อไปครับชายฝั่งทะเลชายฝั่งทะเลส่วนใหญ่นะครับก็อยู่ภาคตะวันออกและภาคใต้ของประเทศไทยนะครับก็จะเป็น นะชายฝั่งทะเลที่มีความสวยงามนะทำอาชีพก็คือการท่องเที่ยวแล้วก็การออกทำการประมงนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะ ภูมิประเทศของประเทศไทยนะครับก็จะมีลักษณะที่เป็นภูเขาสูงที่ดอนนะครับ ที่ลาดเชิงเขานะ แล้วก็เป็นที่ราบที่ลุ่มนะครับปากแม่น้ำแล้วก็ชายฝั่งทะเลนะเป็นลำดับนะครับภูมิอากาศของประเทศไทยนะครับจะเห็นว่าภูมิอากาศของประเทศไทยนั้นเป็นอากาศเขตร้อนครับ อากาศร้อนที่สุดในเดือนเมษาถึงพฤษภาคมเป็นฤดูร้อนนะครับโดยมีฝนตกและเมฆมากจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับจะเห็นว่าตะวันตกเฉียงใต้นะจะพัดพาไอน้ำก็คือก้อนเมฆครับทำให้เกิดฝนตกนั่นเองนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมก็จะเป็นฤดูฝนนะครับส่วน ในเดือนพฤศจิกายนถึงกลางเดือนมีนานะครับ อากาศจะแห้งและหนาวเย็นจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นฤดูหนาวนะครับ ประเทศไทยโดยทั่วไปก็สามารถแบ่งออกได้ 3 ฤดูกาล แต่มีภาคหนึ่งก็คือภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ จะแบ่งออกได้แค่ 2 ฤดูกาลก็คือ หน้าร้อนกับหน้าฝนเท่านั้นนะครับ ได้รับอิทธิพล ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็จะมีฝนตกจำนวนมาก เพราะว่าความใกล้ไกลจากทะเลนะครับ ภาคใต้ของเรานั้น ล้อมรอบด้วยทะเลนะครับ ฝั่ง ทะเลอันดามันมหาสมุทรอินเดียนะครับ ฝั่งอ่าวไทยก็มหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองนะครับ ส่วนฤดูหนาวภาคใต้จะได้รับผลกระทบน้อยมาก เพราะการแผ่นะครับของฤดูหนาวกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่พัดมาจากแผ่นดินใหญ่ที่นำความแห้งแล้งและความหนาวเหน็บมานะครับ สิ่งที่ได้รับมากที่สุดก็คือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็ได้รับอิทธิพลจากภาคหนาวฤดูหนาวค่อนข้างที่เยอะนั่นเอง นั่นคือภูมิอากาศนะครับ เราจะมีลมมรสุมทั้งสองลมมรสุมก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตะวันตกเฉียงใต้จะพัดความชื้นนะก็คือฤดูฝน ส่วนตะวัน ออกเฉียงเหนือก็จะพัดความแห้งแล้งนะครับ และความหนาวเหน็บนะ ก็ นะครับ ในฤดูหนาวและฤดูร้อนนั่นเองนะเป็นเขตเป็นฤดูที่ติดต่อกันนะครับอิทธิพลที่ได้รับนะลมมรสุมตะวัน ตกเฉียงใต้ที่ได้รับเต็มๆก็คือภาคใต้ของเรานะครับ ที่มีคำพูดว่า <coughs> ฝน 8 แดด 4 นะก็จะมี 2 ฤดูกาลก็คือฝนจะตกตลอด 8 เดือน แต่ในหน้าร้อนนะครับ ฝนก็สามารถตกได้นะครับ เพราะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองนะครับ ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ นะภาคที่ได้รับนะอิทธิพลมากที่สุดก็คือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วงประมาณเดือนธันวามกรานะครับ อากาศจะหนาวเย็นนะครับ แล้วก็ เกิดปรากฏการณ์อะไรต่างๆในหน้าหนาวนะบนดอยมีแม่คะนิ้งอะไรเราสามารถเข้าไป เที่ยวนะส่วนใหญ่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตอนบนก็จะมีการท่องเที่ยวกันในฤดูหนาวนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมีงานให้นักเรียนทำเล็กๆน้อยๆนะครับ ในวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์นะวันวาเลนไทน์ด้วยนะวันนี้นะครับ ให้นักเรียนบอกการประกอบอาชีพตามลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทยครับ ก็ลักษณะภูมิประเทศนะครับ การประกอบอาชีพนะครับ มาดูต่อนะครับภูเขาสูงประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง อันนี้ครูก็ได้บอกไปหมดแล้วนะครับ หรือดูในหนังสือก็ได้ที่ดอนนะครับ ประกอบอาชีพอะไร ที่ลุ่มนะครับ และสุดท้ายก็คือ ชายฝั่งทะเลนะครับ ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพอะไรก็ให้นักเรียนเขียนลงไปนะครับภูเขาสูงยกตัวอย่างเช่นปลูกพืชเมืองหนาวนะที่ดอนปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อยที่ลุ่มนะครับทำบ่อเลี้ยงสัตว์ น้ำนะบ่อกุ้งบ่อปลาชายฝั่งทะเลก็ การท่องเที่ยวนะครับ ก็คือการประมงอะไรเป็นต้นนะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ นะเข้ามารับชมนะคลิปการสอนในเรื่องภูมิประเทศและภูมิอากาศของประเทศไทยนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นั่นเองนะครับวันนี้นะคุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ